อ่าวันนี้นะคะ เรามาทบทวนเรื่องเครื่อง ดนตรีไทยที่เราเรียนไปในชั่วโมงที่แล้วจำได้ไหมคะ เครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทยนะคะ ทบทวนความรู้ให้ดีประมวลในสมองก่อน จำได้ไหมเครื่องดนตรีไทยมีกี่ประเภทอย่าเพิ่งตอบ เก็บไว้ในสมองเก็บไว้ในสมองก่อน เครื่องอ่ะเดี๋ยวพี่ถามทีนี้ เครื่องดนตรีไทยมีกี่ประเภท กี่ประเภทนะคะ แลมโบ้เครื่องดนตรีไทยมีกี่ประเภท สี่ประเภทใช่ไหมคะยิ้มเครื่องดนตรีไทยมีกี่ประเภท มีอะไรบ้าง หนึ่งเครื่องอะไร อ้าวเป่าแล้วหนึ่งอะไรอีก สีและอะไรอีกตีและ เอาเป่ามาแล้วเป่ามาก่อนสีตี และอะไร ดี ใช่ไหมคะจำแนกจากวิธีการอะไรคะ วิธีการอะไรคะกัปตัน เมื่อกี้ถูกแล้วจำแนกจากวิธีการอะไรดีดสีตีเป่ามันเป็นวิธีการอะไรคะ เขาทำยังไงกับเครื่องดนตรี เขาทำยังไงคะ เขาเล่นนะคะเป็นวิธีการเล่นเครื่องดนตรีก็คือวิธีการดีดวิธีการสี วิธีการตีและวิธีการเป่าอ่ะเราทำลองทำท่าดีดพร้อมกันหนึ่งสองสามดีดสี สี ตี ตีและ เป่าอ่ะหนึ่งสองสามดีด สี ตี และ เป่าอ่าสรุปเครื่องดนตรีไทยมีกี่ประเภท หนึ่งคือ ไม่เอาก็เรียงไปสิลูกมันจะได้จำง่ายๆถ้าเรามาเป่ามาตีมานั่นเราก็จะจำไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะมันเป็นคำคล้องจองอยู่แล้วคือ ดีดสี ตี เอาพร้อมกันสามสี่ สามสี่ ถูกต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อย